สวัสดีค่ะ krumae เองนะคะจาก F M C P English เข้าสู่ช่วงของถามมาตอบไป by krumae มีคำถามหนึ่งมานะคะก็คือเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ทำไม คนทำไมถึงฟังคนต่างชาติไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ ที่นักเรียนส่วนใหญ่ นักเรียนไทยส่วนใหญ่มักจะมีนะคะ แต่ไม่บอกเลยนะคะว่าในช่วงชีวิตที่เราดำเนินการไปนะในที่ทำงานเนี่ย เราจะเจอสำเนียงหลาย ๆ แบบนะคะ เพราะว่าคำว่าฝรั่งเนี่ยที่เราเอามาครอบคลุมคนผิวขาวเนี่ยเขาเขาอาจจะมาจากยุโรป อาจจะมาจากรัสเซีย อาจจะมาจากอเมริกา ออสเตรเลีย พวกนี้พูดภาษาอังกฤษสำเนียงไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยไม่บอกเลยนะคะว่ามันจะไม่มีวันหนึ่งที่คุณจะสามารถฟังทุกคนออก นะขนาดคนต่างชาติด้วยกันเนี่ยอย่างเช่นคนในประเทศอเมริกาเนี่ย เขาอยู่ภาคเหนือภาคใต้เขายังฟังกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะคะ เพราะว่าเขามีการใช้การออกเสียง การใช้สำเนียง การใช้สำนวนที่ต่างกันนะดังนั้นเนี่ยเมย์ไม่อยากที่จะให้นักเรียนมา worry เรื่องของเอ้เราต้องฟังให้ทุกคนให้รู้เรื่อง ถ้าเราฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยมันคือความผิดของเรา มันไม่ใช่นะคะ สิ่งที่เมย์อยากให้เรามีเนี่ยก็คือทักษะในการถามเขา ว่าถ้าเราฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาพูดว่าอะไรนะคะ Can you say again? Can you speak slowly? Can you repeat that? เห็นไหมสามประโยคเนี่ยก็คือง่ายๆเลยก็แปลว่าพูดอีกครั้งหนึ่งได้ไหมนะคะ จะได้ฟังให้เข้าใจ เพราะว่าการสนทนาเนี่ยก็คือการพูดของคนสองคนใช่ไหม A พูดมา B เข้าใจ B ถึงตอบ ถ้า A พูดมา B ไม่เข้าใจแล้ว B จะตอบอะไรล่ะ ใช่ปะมันก็เลยจะทำให้การสนทนาเนี่ยไม่ต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องมาสนใจเรื่องของว่าเราจะฟังเขาออกหรือไม่นะคะ ขอให้ฝึกว่าเราสามารถ สอบถามเขาได้แล้วกันถ้าคำไหนที่เขาพูดมาแล้วเราฟังไม่เข้าใจ นะ ส่วนการฟังเนี่ยไม่ใช่ว่า เราไม่ฝึกเลยนะคะ เราก็ต้องฝึกบ้างแต่สาเหตุที่เรา ฟังเขาไม่รู้ไม่ไม่เข้าใจเนี่ยก็เพราะว่าเราออกเสียงไม่เหมือนเขานะง่ายๆเลยเช่นคำว่าเซนทันอย่างเงี้ยฉันไปเซนทัน ถ้าเป็นคนไทยทั่วไปก็จะพูดว่า I go to Central มันจะหนักมากเลยใช่ไหมคะมีแนะนำให้พูดเบาๆหน่อย หมายความว่าเวลาที่เราพูดภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะเหมือนกับค่อยๆเขย่งเท้าเดินอะ I go to Central I go to Central มันมีขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันนะ แค่คำว่า Central Central ก็ไม่เข้าใจละ เห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเมย์แนะนำนะเวลาการฝึกก็คือให้ไปดูใน YouTube นะคะ มีเยอะแยะเลยนะ ดูฟังไปด้วยแล้วก็อ่าน English subtitle ไปด้วย สังเกตการออกเสียงนะคะ แล้วก็ครั้งที่สองที่เราดูเนี่ยก็ออกเสียงให้เหมือนเขานะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราที่จะใช้ภาษาอังกฤษกับคนต่างชาติเนี่ยเราดัดเสียงเราให้เหมือนเขาให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่ายิ่งใกล้เขามากเท่าไหร่เนี่ยเขาจะยิ่งเข้าใจเรา และเขาก็จะตอบกลับเราได้นะ Therefore นะคะ practice every day, practice listening and reading the English subtitles on each video so you can understand how each word is pronounced. Okay? Don't worry if you're not one hundred percent accurate. I would like you to be around sixty to seventy percent close to a native speaker, and they can understand you much better than now. นะ These things take time. If you practice every day for, let's say, five to ten minutes a day, your English listening and your uh, speaking skills will dramatically improve. I guarantee it. นะโอเคค่ะ ถ้าฝึกแค่ ห้าถึงสิบ นาทีต่อวันนะ เดือนหนึ่งเนี่ยรับรองเลย ทักษะการฟังและการพูดของคุณเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบ กว่าเท่าเลยนะคะ การฝึกแบบเนี้ยฝึกได้เองค่ะ ไม่ต้องไปเรียนคอร์สไหนให้มันเปลืองเงินนะ ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์เมย์มาได้ทาง at fmcp english. Don't forget the at sign, okay? And I'll see you next time. สวัสดีค่ะ.